ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะฮะ ก็วันนี้เราจะมา แลกเชลรับรางวัลของใน FIFA Online 3 กันนะฮะ ตอนนี้ FIFA Online 3 นะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมานะ เป็น Garena Lucky Box แลกเชลรับรางวัลฟรีนะครับ ก็เขาบอกว่าก่อนอื่นเนี่ยให้เราล็อกอินนะฮะ รับสิทธิพิเศษนะครับที่เว็บไซต์ Garena Lucky Box นะครับ แล้วก็สุ่มรางวัลเพื่อแลกเชล แล้วเราก็เอา เชลเนี่ยมาแลกนะครับ เป็นเงินแชทในเกมนะฮะ แล้วเราก็จะได้ของที่เราสุ่มรางวัลมาได้เนาะ โอเคเขาก็บอกอะไรไปบาบาบานะ โอเค มาเดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยดีกว่าครับผม โอเค เข้าร่วมกิจกรรมฮะ โอเค เดี๋ยวขอเซ็นเซอร์ ชื่อ ID ผมแล้วกัน ก็เดี๋ยวผมขอ เปิดทั้งหมด 2 ID แล้วกันนะฮะ เป็น ID ผม ID หนึ่งแล้วก็ ID เพื่อน ID หนึ่งแล้วกันนะครับผม นะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนอิงที่สนับสนุน ID มาให้เล่นด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวก่อนอื่นเป็น ID ผมก่อนนะ ก็กรอก ID ไป นะครับ โอเค ปึ๊บ โอเคครับนะฮะตอนนี้ก็สุ่มครับ รอดู เราจะได้อะไรฮะ โอเค ของผมได้เป็น 14W Best 100นะครับ โอเค ก็คือเป็นท็อปบอลโลก 2014 นะฮะ นะครับ สุ่มตั้งแต่บวก 2 ถึงบวก 5 นะฮะ ท็อป 100 นะครับอ๋อโอเค โอเค ถ้าได้โรนัลโดบวก 5 ก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น Mix Season Top 100 นะฮะ อัปเกรด Player Pack นะฮะ ตั้งแต่บวก 2 ถึงบวก 5 ทุกปีนะ แล้วก็ได้เงิน 1 ล้าน โอเค ไม่แย่ ไม่แย่นะ โอเคครับ เดี๋ยวผมค่อยไปแลกเชลในเกมแล้วกัน อ๋อ แลกเชลกดได้เลยเหรอ อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมมากดเองอีกทีแล้วกันนะ เราไปดู ID ที่ ID เพื่อนผมบ้างแล้วกันครับ โอเค มาต่อกันที่ ID เพื่อนผมดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันฮะว่าจะได้อะไรนะ โอเค เดี๋ยวกรอก ID แป๊บนะฮะ โอเค ID อะไรวะ เอ๊ะชื่อ ID หัดพิมพ์ยากนะฮะ แหมกลัวคนแฮกหรืออย่างไร โอเคครับ มา เรามาดูกัน จะได้อะไร จะได้อะไร อ้าว ได้เหมือนผมเลยฮะ 14W Best 100 นะครับ อัปเกรด Player Pack ตั้งแต่บวก 2 ถึงบวก 5 นะครับ แล้วก็ Mix Season Top 100 นะครับ อัปเกรด Player Pack ตั้งแต่บวก 2 ถึงบวก 5 เหมือนกัน โอเค นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คกันเลยครับ นะฮะ โอเค ตัดไปที่เกมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่กับ ID เพื่อนผมแล้วนะ มา เดี๋ยวเราเปิดที่ ID เพื่อนผมก่อนแล้วกัน แล้วค่อยไปเปิดที่ ID ผมนะ โอเค ของไม่มีบ้าเลยนะครับโอเคมาแล้วนะครับแพ็คเป็น best นะครับ 14W บวก2ถึงบวก5นะครับครับปีบวก2ถึงบวก5นะโอเคเงินเดี๋ยวให้มันกดรับของมันเองนะครับ โอเค <laughs> ตื่นเต้นว่ะนะเอาจริงๆผมตื่นไม่ได้ตื่นเต้นไออันนี้เลยไม่ได้ตื่นเต้นนี้ผมตื่นเต้นนี้ไอ 14W เนี่ยมันน่าจะได้ของดีนะเว้ย โอเคมาเรามาเปิด Best Season ครับปีดีกว่า ขอละอย่างต่ำนะอย่างต่ำเลยขอสัก1ไอ10 ล้าน10 ล้านเลย10 ล้านพอนะจริงๆหรือไม่ก็นักเตะอาร์เซนอลก็ได้เพราะเพื่อนผมเป็นติ่งอาร์เซนอลเข้าไส้นะครับโอเค สูดลมหายใจลึกๆ พุทโธนะครับโอเคกดไปเลย โอ้โหจูริโอซีซ่าบวก3ไอสัตว์กูเห็นแล้วมันไส้แทนเพื่อนนะฮะไม่ได้เลยครับมันบวก3นะฮะเราต้องตีขึ้นบวก4ครับ นะฮะมันต้องตีขึ้นบวก4นะครับ จูริโอซีซ่าเหลือมีอยู่จะบวกโอ้โห ซื้อไม่ได้ด้วยนักเตะถูกขายแล้วช่างมันครับ เรามาเปิดนี่ดีกว่าไฮไลท์นะครับเรามาเปิดไฮไลท์ครับ นี่นะครับ best 100นะฮะ W 14W บวก2ถึงบวก5ครับ โอเค 1 2 3โอ้โหแกรี่เคฮิล อิงเอ้ยกูขอโทษ <laughs> โอเค นะครับตกลงจูริโอซีซ่าตีบวกขึ้น4ไม่ได้ใช่ไหม ตีบวกขึ้น4ไม่ได้ใช่ไหมโอ้โหทีมนี้แม่ง ทีมแม่งแบบ อาร์เซนอล full team ไปเลยนะฮะ โอเคเฮ้ยอ้าวนึกว่าจะซื้อได้โอเคไม่เป็นไรครับแต่ไปดูที่ ID ผมเลยครับโอเคไป โอเคครับนะฮะหลังจากที่ทำ ID เพื่อนชิปหายไปแล้วนะฮะเราจะมาลองดูกันนะครับว่า ID ของเรานะฮะจะชิปหายบ้างหรือเปล่านะครับ <laughs> โอเคครับนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะไปรับของมาเลยฮะรับมาเลย เอาละครับนะฮะเหมือนเดิมครับเดี๋ยวเปิด1ล้านเปิด1ล้านให้ออกไปก่อนเหมือนเราแบบมีเงินทิ้งไว้ในตัวเว้ยนะฮะเอาเสนียดจังไรออกไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดนี่ก่อนเหมือนเดิม นะฮะเบส100คาปีครับนะบวก2ถึงบวก5นะครับคราวนี้ไม่ขอเลยเว้ย10ล้านอย่างต่ำกูขอล้านหนึ่งก็ให้รอดก่อนนะครับล้านหนึ่ง นะครับหรือขอนักเตะดีๆก็ได้บวก1ไอ้บวก1ไม่มีเนี่ยว่ะบวก2นักเตะดีๆก็ได้นะ จริงๆโอเค พร้อมแล้วก็1 2 3โอ้โห โมเรโน่ฮะโมเรโน่บวก3โอ้ ถามว่าแย่ไหมผมว่าไม่แย่นะผมว่าไม่แย่มั้งนะ เพราะส่วนตัวผมก็ชอบในฟอร์มของโมเรโน่อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาตีบวกขึ้นแล้วกันนะถ้าหาซื้อได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็มาเปิดนี่ก่อนเบส100 14W บวก2ถึงบวก5ครับ เฮ้ยคัดไม้คันมือนะฮะ ตะกี้เราบอกไปแล้วขอล้านหนึ่งขึ้นคราวนี้กูขอ10 ล้านขึ้น โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอเคครับนะฮะสวดมนต์ขอพรพระเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มานับกันเลยครับ ให้วงกลมด้านหลังวนอีก3รอบแล้วกันนะฮะ1 2 3โอ้โห เฟอร์นันโดตอเรสต่อไม้มาทำไมวะเนี่ยโอ้โห 14W กูเปิดได้นักเตะ เชลซีหมดเลยครับนะฮะ ได้นักเตะเชลซีหมดเลยทั้งไอดีเพื่อนผมก็ได้เชลซีไม่ใช่เหรอตะเกีย โอ้โหชิบหายนะฮะดวงกูนะครับเห็นว่ากูเป็นแฟนเชลซีหรือยังไงเนี่ยให้มาแต่นักเตะเชลซีนะฮะ โอเคมา อะไรมันบวก3อ่ะโมเรโน่เท่าไหร่ บวก3นี่กูซื้อเลยครับบวก2นะฮะ3บวก2ก็ต้องขึ้น4อยู่แล้วนะฮะ ถ้าดวงมันจะซวยก็ให้มันซวยไปครับนะฮะวันนี้เฟอร์นันโดตอเรสด้วยฮะซื้อบวก2มานะครับโอเคไปตีบวกหวดแม่งเลยครับนะฮะ โอเค ว่างๆจะลองมาถ่ายทำการไต่ขึ้นแรงให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคผมเล่นไม่เก่งนะพูดเลย FIFA Online 3เนี่ย มีใช้คะแนนด้วยแต่เราไม่ใช้นะฮะมา ชวาบ เดี๋ยวดูก่อนขอดูอัตราก่อน เอาคดีโมเรโนหรือตอเรสโมเรโนหรือตอเรสตอเรสก่อนแล้วกันไอ้ตอเรสไว้ทีหลัง เอาโมเรโนก่อนนะครับมันมาทำร้ายจิตใจกูก่อนนะ โมเรโนเท่าไหร่เอง1.7 ล้านตอเรส1.2 ล้านไอสัตว์ไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเค อัตราสำเร็จนะฮะมันไม่บอกว่าเท่าไหร่เว้ย แต่ถ้าสำเร็จเนี่ย ค่าตัวโมเรโน2.5 ล้านตีบวกขึ้น5เลยครับ นะครับถ้าตีบวก4ติดเนี่ยขึ้น5นะฮะโอเค มา โอเคครับ ให้มัน มี วี่แววที่น่ากดหวดก่อนครับนะฮะโอเค นับ1ถึง3แล้วกัน1 2 3โอเคครับ โมเรโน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 โอ้โหพังครับ นะฮะโอ้ยมันกู้นักเตะคืนเว้ย ไอ้สัส อ่ะมึงจะกู้ทำไมเนี่ย โอ้โหถ้าขึ้นมาแค่เนี้ย โอ้โหใช้คะแนนไหมเนี่ยกับตอเลสโอ้โหมันใช้ 20,000นะครับมันใช้ 20,000 โอเคชักไม่มั่นใจแล้วนะครับว่าตอเลสจะตีติดไหมนะครับขึ้นบวก4ถ้าอย่างเหมือนเดิมถ้าขึ้นบวก4ก็ตีติดบวก5นะฮะโอเคครับทีนี้ผมจะ ไม่พูดท่อนเพลงกดแม่งเลยนะครับโอเค ตอเลสตอเลส มันต้องอย่างนี้สิตอเลสลูกพ่อ ตีขึ้นบวก5นี่เอาไว้ใช้เองครับนะฮะ โอ้โห มา อย่างนี้มันต้องตีบวก5ครับนะฮะ ถึงแม้กูจะไม่ได้กำไรจากแพ็คนี้นะฮะ กูก็ต้องเอาบวก5ให้ได้นะฮะ โอ้โห ขึ้นราคาเป็น1.4 ล้านแล้วนะฮะ โอเค มา อัปเกรดครับ อัปเกรด อย่างนี้ต้องจัดครับนะ ขึ้นบวก5นะครับ เฟอร์นันโด ตอเรส โอเค เราไม่พูดทำเพลงเหมือนเดิมครับ กดเลย ตอเรส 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 เยี่ยม ไอสัตว์มันต้องอย่างนี้ ไม่บวก6แล้ว ไม่บวก6แล้ว บวก5พอนะครับ เอาไปใช้เองนะฮะ โอ้โห ยิ้มแฉ่งเลยนะฮะ ตอเรส <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยนะฮะแล้วยิงมันจะคมไหมเนี่ย โอเค นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ถ้าเกิดมีโปรโมชั่นเปิดการ์ดอะไรใหม่ๆของ FIFA Online 3 มา เดี๋ยวลองมาเปิดให้ดูแล้วกันเอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเล่น เล่นไม่เก่งหรอก แต่ผมเป็นคนที่ชอบเสี่ยงดวง <laughs> นี่คือในเหตุผลที่มาเล่น FIFA Online 3อยากเปิดการ์ดนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ โอเค ตอนเลสอย่าลืมยิ้มแฉ่งให้เขาดู เฮ้ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ ชอบก็กดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยครับ บ๊ายบาย